สวัสดีค่ะทายดวงรายวันกันนะคะ หายไปหลายวันเลยนะ เราก็มาเริ่มกันที่ชาวอาทิตย์ไปจนถึงชาวเสาร์ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะคะ เริ่มค่ะ ชาวอาทิตย์คะวันนี้เริ่มต้นวันเนี่ยรู้สึกว่าคุณจะไปเขาเรียกว่าปลีกตัวออกจากครอบครัวนะคะ อาจจะบางคนอาจจะไปปฏิบัติธรรม บางคนนั่งสมาธิ บางคนไปศึกษา เขาเรียกว่าเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นนะคะ และหลังจากนั้นคุณก็จะกลับมาอยู่ในหาความสุขในโลกของปัจจุบันเนี่ยก็คือมีความสุขอยู่กับครอบครัวได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายนะ ดังนั้นคุณสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองนะวันนี้ให้ไปสู่ในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า แยกกันคนละขั้วกันเลยนะคะ ช่วงเช้าๆอาจจะนิ่งๆอยู่ พอช่วงกลางวันเป็นต้นไปก็คืออยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข เรียกว่าสุขทั้งทางโลกแล้วก็สุขทั้งทางธรรมก็ได้ด้วยนะคะ ชาวจันทร์คะวันนี้นะ ถ้าชาวจันทร์คุณเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าอายุ ยี่สิบห้า นะคะ จะเป็นวันที่คุณใส่ใจคุณดูแลคนอื่น และเป็นวันที่คุณแฮปปี้ได้นัดเจอพบเจอกับเพื่อนๆ แต่ถ้าคุณอายุมากแล้ว วันนี้จะเป็นวันที่คนที่อายุน้อยกว่าจะสร้างความสุขให้กับคุณได้นะคะ และบางคนก็จะมีโอกาสไปรื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆ รวมทั้งการงานที่เราละหรือผละไปแล้วกลับมาทำใหม่ได้ด้วยนะคะ และสิ่งที่คุณจะกลับไปทำมันคือการเติมเต็มความรู้สึกของคุณให้อย่างครบถ้วนกระบวนความด้วยนะคะ ชาวอังคารคะวันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการลงมือการปฏิบัติการทำงานนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์การดูดวงเป็นของวันเสาร์นะคะ เป็นเรื่องที่คุณจะยังคงไม่หยุดนิ่ง คุณยังคงรับผิดชอบและดูแลในเรื่องของการงาน วันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานแบบ outdoor วันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ทักษะ โดยเฉพาะในเรื่องของใช้ฝีมือ อะไรที่เกี่ยวข้องกับด้านช่วงมือทำได้เป็นอย่างดี อะไรที่เกี่ยวข้องกับการคิดการแก้ไขปัญหา คุณจะทำได้ดี อะไรที่ใช้วาจาก็ทำได้ด้วย เขาเรียกว่าปากก็เป็นเอก มือก็เก่ง ทักษะก็มี ทำงานเป็นทีมก็ได้ อย่างนี้เลยนะคะ ชาวพุธคะวันนี้จะเป็นวันที่คุณคิดถึงในเรื่องของการสร้างฐานะการสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณนะคะคุณสามารถหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้อยู่แล้วนะและคนอื่นก็เห็นด้วยว่าคุณรวยนะคะดังนั้นวันนี้จะมีเรื่องของการที่คนเข้ามาหยิบยืมเงินคุณได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นพี่บุ๊จะบอกว่าของคุณเองคุณจะต้องให้คนอื่นนะคะการให้คนอื่นจะทำให้คุณมีความสุขได้เลยนะและวันนี้จะโดดเด่นสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะยิ่งคุณแบบว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรวันนี้เรียกว่าคือจะมีความสุขได้จากตัวเองได้ด้วยแล้วก็จะมีความสุขได้จากการช่วยคนอื่นนะคะและมาดนิ่งๆแบบนี้มันดูน่ากลัวนะคะแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการคิดในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างเงินทองไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะสร้างไม่ได้นะคะมันมันเรียกว่ามันเป็นการสร้างแบบไม่ยากเย็นอะไรนะคะ ชาวพฤหัสคะสำหรับชาวพฤหัสแล้วจะยังไม่ไม่หยุดอยู่นิ่งนะคะจะเป็นวันที่คุณจะเน้นในเรื่องของการทำงานนะทำงานอย่างเดียวยังไม่พออาจจะทำงานเสริมเพิ่มไปได้ด้วยนะคะทำงานของคุณมีหุ้นส่วนก็ยังทำได้ด้วยนะคะคุณให้ความสำคัญสำคัญกับสิ่งที่ออกไปข้างนอกอ่ะมันจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณแต่เมื่อไรที่คุณได้ความสำเร็จแล้วคุณจะนำสิ่งนั้นกลับเข้ามาที่บ้านคุณเองนะคะเรียกว่าสร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้จักชาวพฤหัสณวันนี้นะคะเขาจะไม่อยู่บ้านหรอกเขาแสวงหานะและจะนำความซึ่งความมั่งคั่งให้กับครอบครัวนะคะอย่าบ่นกับชาวพฤหัสเลยนะคะแต่เตือนชาวพฤหัสว่าดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเขาใช้ร่างกายหักโหมนะทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นระวังการเจ็บป่วยด้วยนะคะ ชาวศุกร์คะวันนี้สิ่งที่คุณรอคอยนะคะสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงทำไปแล้วและคอยที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มันได้นะจ๊ะไม่ได้ได้ธรรมดานะคะมีโอกาสได้เป็นก้อนใหญ่ด้วยนะคะวันนี้จะเป็นวันที่คุณมีความสุขสดชื่นเลยนะคะมีความแฮปปี้กลับไปเป็นเด็กหรืออยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้รวมทั้งใครที่มีบุตรบุตรคุณจะนำมาซึ่งความสุขให้กับคุณคุณแค่เห็นเขาเล่นเห็นเขายิ้มคุณก็มีความสุขแล้วแต่ลูกคุณก็จะมีพลังงานดีๆดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณและเขาด้วยนะคะ ชาวเสาร์คะวันนี้จะเป็นวันที่ความเห็นอกเห็นใจของคุณจะทำให้คุณต้องออกไปข้างนอกนะคะและพอออกไปข้างนอกมักจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะชาวศุกร์เออชาวเสาร์คุณเองเป็นคนนิ่งๆเงียบๆอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้จะเป็นวันที่คุณจะไม่ยอมใครคุณจะอยู่ในโหมดของยอมหักไม่ยอมงอนะคะอาจจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างซึ่งมันไม่คาดคิดรวมทั้งอาจจะมีปัญหาอุบัติเหตุอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะการเดินทางจะต้องระมัดระวังให้ดีๆด้วยนะคะอย่าใจร้อนขับรถอย่าประมาทด้วยนะคะวันนี้จะเป็นอารมณ์ของเรื่องความรู้สึกเซ็งๆนะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักด้วยนะคะรักไม่ได้ดั่งใจนะคะไอ้ที่รักอ่ะเขาก็ไม่สนใจเราแต่คนที่เขาเข้ามาสนใจคุณคุณก็ไม่กลับที่จะสนใจเขาด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เน้นในเรื่องอารมณ์อย่าใจร้อนแล้วก็เซ็งเบื่อกับคนใกล้ตัวแต่โหยหาคนไกลตัวซะมากกว่านะคะ พี่บูได้ทายดวงไปครบเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วนะใครดวงดียินดีด้วยนะคะใครดวงแย่เราต้องต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีๆเท่านั้นนะคะเจอกันใน อี พี ถัดไปค่ะไปแล้วจ้า